สวัสดีค่ะ นี้นะคะปิ๋วก็จะมาแบ่งปันค่ะในเรื่องของสาเหตุที่แท้จริงแห่งความเจ็บป่วย ซึ่งสาเหตุหลักๆที่แท้จริงของความเจ็บป่วย ก็มีรายละเอียดอยู่ในหนังสือสนทนากับพระเจ้านะคะ จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเบื้องลึกของระดับจิต คือเราทุกคนค่ะรักความเจ็บป่วย และเราค่ะ รักมันแทบทุกโรคที่เราเป็นเลยค่ะ และความเจ็บป่วยที่เราได้รับในชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นเดียวกัน บางคนใช้ความเจ็บป่วยอย่างชื่นชม เพื่อจะสงสารตัวเอง และเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับตัวเอง สาเหตุหลักเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตอย่างขาดสติ ใช้ชีวิตอย่างที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วพอเราเจ็บป่วยขึ้นมาค่ะ เราก็งง เราก็สงสัยว่าฉันเป็นโรคมาได้ยังไง ทำไมฉันถึงเจ็บป่วย ทำไมฉันถึงมีโรคมาลุมเล้าในชีวิตของฉัน ก่อนหน้านี้ปิ๋วเองก็ได้ทำธุรกิจ Network Marketing เกี่ยวกับเรื่องของด้านสุขภาพ แล้วก็ได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่ชื่อว่ารู้สู้โรค ผู้ที่เขียนเนี่ยเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลียวปิยชน เรื่องของสุขภาพของชีวิตเราอะค่ะ สุขภาพเราทุกคนมีด้วยกัน 4 มิติ คือสุขภาพทางด้านกาย สุขภาพทางด้านจิต สุขภาพทางด้านของสังคม และสุขภาพทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามทุกคนที่เรามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้น แสดงว่าไม่ใช่แค่สุขภาพกายเท่านั้นของเราเจ็บป่วย แต่ลึกๆจริงๆแล้วเป็นเรื่องของทางด้านจิตใจและเป็นเรื่องของทางด้านจิตวิญญาณของเราด้วย เราเจ็บป่วยจากภายในค่ะ จึงส่งผลออกมาภายนอก คุณหมอบอกเลยว่า ส่วนใหญ่ที่คนเราเจ็บป่วยเกิดจากการที่เราค่ะไม่ตั้งอยู่ในการที่เรามีสติ ทั้งทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ คือวันนี้ค่ะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราต้องการมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านสุขภาพ นั่นหมายความว่า ไม่ใช่แค่การที่เรากินอาหารดีทุกคน เราต้องมีองค์รวมค่ะ ทั้งหมดทางด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณด้วย จึงจะเรียกว่าเป็นการอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อิ่มเอม ทางด้านสุขภาพค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความเครียด ความเครียดทำให้ระบบในร่างกาย ความสมดุลในร่างกายเกิดการขาดสมดุล เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายขาดสมดุล นั่นหมายความว่าการทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็จะไม่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายเราก็จะเป็นโรคขึ้นมา หนังสือ Conversation with God ชัดเจนมาก คนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ คือการที่เราใช้ชีวิตแบบที่เราไม่มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ผู้คนส่วนใหญ่ สูบบุหรี่แล้วก็สงสัยว่าทำไมตัวเองถึงเป็นมะเร็ง ผู้คนส่วนใหญ่บริโภคเนื้อสัตว์และไขมัน แล้วก็สงสัยว่าทำไมไขมันจึงอุดตันในเส้นเลือด ผู้คนโกรธเกรี้ยว เกรี้ยวกราดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สงสัยว่าทำไมหลอดเลือดหัวใจถึงตีบตัน ผู้คนแข่งแย่งแข่งขัน ไร้ความปราณี อยู่ภายใต้แรงกดดันมากมายในชีวิต แล้วก็สงสัยว่าทำไมฉันถึงเส้นเลือดในสมองตีบแตกอุดตัน ความวิตกกังวล ความกังวลใจ คือกิจกรรมทางใจทางจิตวิญญาณที่แย่ที่สุด ที่จะส่งผลถึงสุขภาพของเราทุกๆคน ความวิตกกังวลนั้นรองมาจากความเกลียดชัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเกลียดชัง เราไม่ชอบใครก็ตามค่ะ นั่นจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นในร่างกายของเรา ซึ่งปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นนั้น จะทำลายร่างกายของเราและทำให้เกิดโรคมากมาย ดังนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าเราทุกคนไม่ปรารถนาความเจ็บป่วย เราจำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้ชีวิตและสร้างจิตวิญญาณของเราให้มีความเข้มแข็ง เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ถ้าเราเสพสิ่งที่มีทัศนคติที่ลบ เสพข่าวลบ นั่นก็คือเป็นการที่เรากำลังเสพคลื่นพลังงานที่ลบเข้ามาสู่ตัวเรา คลื่นพลังงานแห่งความเกลียดชัง ความก้าวร้าว ความวิตกกังวล ความกลัว เรากำลังดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเรา จนสุดท้ายเราจึงเกิดความเจ็บป่วยขึ้นจากร่างกายของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นวันนี้ปิ๋วอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ช่วงสภาวะที่เกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะทำได้อยู่กับคลื่นพลังงานบวก เสพข่าว เสพข้อมูลทุกอย่างอย่างมีสติ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตด้วยความร่าเริงเบิกบาน คุณอาจจะใช้ชีวิตกับเสียงเพลง ใช้ชีวิตกับการดูตลก ใช้ชีวิตกับการดูหนังที่คุณชื่นชอบ เพื่อทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้สภาวะร่างกายของคุณ ไม่เกิดความเครียด ไม่เกิดความกลัว ไม่เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นในชีวิต เพราะนั่นค่ะ คุณกำลังรักษาสุขภาพของคุณ คุณกำลังรักษาชีวิตของคุณเองค่ะ นี่คือสิ่งที่อัจฉริยภาพแห่งจักรวาล ต้องการสื่อสารถึงทุกๆคนในการที่เราจะทำยังไงเราสามารถป้องกันความเจ็บป่วยในชีวิตของเราได้ รักษาจิตใจ รักษาจิตวิญญาณของเรา นั่นคือการที่เรารักษาชีวิต รักษาสุขภาพของเราค่ะทุกคน ชีวิตเสกได้บายปิ๋วที่ลา สวัสดีค่ะ